มีคนถามเข้ามาว่า觉得กับ感觉ใช้แตกต่างกันยังไงหงหล่าวซือจะมาให้คำตอบครับ ก่อนอื่นมาดูคำว่า觉得觉得เขาใช้เป็น verb ครับ จะแปลว่ารู้สึกว่าจุดๆเช่น ฉันรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจมาก พูดว่า我觉得这部电影很有意思ส่วน感觉สามารถที่จะใช้เป็น noun ก็ได้ ใช้เป็น verb ก็ได้ ถ้าเขาใช้เป็น noun จะแปลว่าความรู้สึก ยกตัวอย่างเช่น ความรู้สึกสบายๆ พูดว่า舒服的感觉ความรู้สึกที่มีความสุข快乐的感觉แต่ถ้า感觉ใช้เป็น verb จะแปลว่ารู้สึกหรือรู้สึกว่าจุดๆๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉันรู้สึกว่า หนาวนิดๆ หรือฉันรู้สึกหนาวนิดๆ พูดว่า我感觉有点冷ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับภาษาจีนอยากจะถาม สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้หงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นจะมาตอบให้